โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง โศกนาฏกรรมแห่งสายน้ำ บทประพันธ์โดย มาร์ค วี ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักท่านใดต้องการจะสนับสนุนท่านผู้เขียน กรุณากดไปใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ มีลิงก์ให้เพื่อเป็นการสนับสนุนท่านผู้เขียนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ่ายแก่แดดเริ่มผ่อนแรง ลมโชยอ่อน พอดีกับที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งจะเสร็จงาน ไต่ลงจากยอดหมากด้วยความคล่องแคล่ว เวลาผ่านมาปีกว่าแล้ว นับจากเจ้าทองพาเมียหลบหนีขึ้นเหนือ จนมาปักหลักที่เมืองสะหลวง เที่ยวรับจ้างทำงานทั่วไปเพื่อหาเลี้ยงลูกเมีย บัดนี้หนุ่มน้อยจากบ้านเดิมตลาดขวัญได้กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเสียแล้ว ทั้งร่ำร่ำว่าจะมีอีกหนึ่ง เพราะตะเภาทองเมียรักเริ่มจะสำแดงอาการ จึงต้องขยันขันแข็งทำงานหนักขึ้น จากที่เคยเป็นหนุ่มน้อยเอวบางก็เริ่มจะล่ำสันมากขึ้น ผิวกายก็เริ่มจะคล้ำแดด แม้ใบหน้าจะยังคงสวยงามดุจสตรีดังเก่า เจ้าทองคว้าทลายหมากที่เพิ่งนำลงมาจากต้น ยกขึ้นพาดบ่า เดินไปตามคันสวนมุ่งสู่เรือนใหญ่ เอาทลายหมากวางไว้แล้วมาช่วยนวดฉันตรงนี้เถอะ เจ้าของเรือนร้องบอก ชายหนุ่มจึงวางสัมภาระแล้วเข้าไปบีบนวดตามสั่ง หญิงเจ้าของเรือนยิ้มด้วยความเอ็นดูเอ่ยถาม ทองเธอไม่คิดจะรับราชการบ้างหรือ อาเธอหมายมั่นเอาไว้ เขาเคยเล่าให้ฉันฟัง เธอเองก็พออ่านพอเขียน คงฝากฝังได้ไม่ยาก เจ้าหนุ่มหยุดมือที่กำลังนวดเฟ้น ประนบไหว้สตรีที่นอนบนตั่ง ขอบพระคุณคุณหญิง แต่เรื่องนี้กระผมคงต้องปรึกษาแม่ไอ้หนูดูก่อน หญิงสาวยิ้มละไมด้วยความรักใคร่ กล่าวน้ำเสียงกลั้นหัวเราะ โถเอ้ย ทอง เธอเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็ควรจะตัดสินใจด้วยตัวเองบ้างสิ จะคอยปรึกษาเมียอยู่ร่ำไปได้หรือ เจ้าทองก้มหน้าหงุดไม่กล้าต่อปากต่อคำแต่จะให้ตัดสินใจโดยไม่ปรึกษาตะเภาทองนั้นเห็นที่จะทำไม่ได้เช่นกัน ชื่นไปจัดขนมใส่ปิ่นโตมาเถอะจะได้ให้พ่อทองเขาติดไม้ติดมือ เจ้าของเรือนหันไปสั่งบ่าว โอ้อย่าเลยขอรับรบกวนคุณหญิงเกินไปแล้ว หนุ่มน้อยทัดทาน ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกคิดเสียว่าเอาไปฝากลูก หญิงสาวว่า แต่ลูกกระผมยังเพิ่งไม่กี่เดือนยังกินขนมไม่ได้หรอกขอรับ หนุ่มน้อยแย้งอีกทำเอาหญิงสาวหัวเราะเบาๆด้วยความอ่อนใจเชยคางเจ้าหนุ่มขึ้นมา เธอนี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลิกเกรงอกเกรงใจเสียทีเถิด อาเธอเคยฝากฝังฉันเอาไว้ เธอเองก็เรียกฉันว่าอาหญิงเถิดคิดเสียว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ได้ยินเช่นนั้นชายหนุ่มก็ก้มลงกราบหญิงสาวซึ่งสนิทสนมกับผู้เป็นอาเมื่อครั้งหนีจากเมืองปากยมเจ้าทองได้พาเมียรักระเหเร่ร่อนไม่รู้จะไปเริ่มต้นที่ไหน ครั้นจะกลับตลาดขวัญก็ไม่อยากย้อนทางเก่าเกรงจะเจอหมื่นเสือจึงออกเสาะหาทางไปเรื่อยกระทั่งถึงเมืองสะหลวงก็ได้ข่าวคุณหญิงพุทธซ้อนซึ่งคิดว่าตายไปแล้วจึงแวะมาเยี่ยมเยียนปรนนิบัติบ่อยๆถือเป็นการทดแทนผู้ที่เคยมีพระคุณ ข้างคุณหญิงพุทธซ้อนหลังจากหลบหนีพวกขุนหาญก็มาอาศัยที่เมืองสะหลวง เพราะมีที่ทางอยู่ที่นี่ทั้งไร่นาสาโทพ่ออยู่ได้อย่างสบาย ครั้นได้พบเจ้าทองอีกครั้งก็ดีใจนักช่วยประคับประคองอุปการะไปตามที่เคยรับปากกับอาจารย์ไกรเอาไว้ เจ้าทองมักแวะเวียนมาปรนนิบัติคุณหญิงพุทธซ้อนในช่วงบ่ายๆหลังเสร็จจากงานไร่งานสวนคอยนวดเฟ้นขาข้างที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อครั้งหนีกองโจรขุนหาญ ระหว่างที่ปรนนิบัติคุณหญิงมักเล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้ฟังทำให้เจ้าทองพอประติดประต่อได้ ทั้งคุณหญิงพุทธซ้อนแม่ของตะเภาแก้วและตะเภาทองและนางเกลี้ยงต่างเคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่น้อยอายุอ่อนแอกว่ากันไม่เท่าไหร่ นางเกลี้ยงเป็นญาติห่างๆที่มาอาศัยกับท่านเศรษฐี คอยช่วยดูแลแม่ของตะเภาแก้วและตะเภาทอง แต่แล้วก็หนีตามนายทหารไป ส่วนเจ้าสัวนั้นเคยเป็นคนงานแบกหามรับจ้างเศรษฐีมาก่อนด้วยความขยันขันแข็งและเป็นคนเก็บหอมรอมริบทำให้มีเงินเก็บอยู่มาก ครั้นเศรษฐีประสบปัญหาจำต้องหยิบยืมเงินมากเข้า สุดท้ายก็ต้องยอมยกลูกสาวให้ เจ้าสัวจึงขยับฐานะขึ้นมาร่ำรวยอย่างที่เห็น แต่แม่ของตะเภาแก้วและตะเภาทองกลับไม่เคยนึกรักเจ้าสัวเลย กลับมีแต่ความรังเกียจเนื้อตัวหน้าตาและอดีตที่เคยเป็นเพียงลูกจ้าง ทั้งฝังใจว่าเป็นผู้คดโกงจึงได้ตนเองเป็นเมีย เมื่อทั้งพ่อและแม่ตายด้วยความตรอมใจจึงลอบวางยาพิษหวังจะยึดคืนกิจการสู่มือตน หากแผนล้มเหลวจึงกินยาพิษฆ่าตัวตายเพื่อหนีผิด แต่ก็ได้ปลูกฝังความเกลียดชังลงในตัวบุตรสาวฝาแฝด ทั้งนางเกลี้ยงที่เมื่อสามีตายก็ได้กลับมาหวังพึ่งเศรษฐี เห็นสภาพภายในบ้านที่เปลี่ยนไปก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพราะเจ้าสัว เลี้ยงทั้งตะเภาแก้วและตะเภาทองให้มองเจ้าสัวเป็นศัตรูไป ทั้งสามคนนี้ก็คงมีแต่คุณหญิงพุทธสอนที่วาสนาดีกว่าเพื่อนได้แต่งกับท่านเจ้าเมืองเสียแต่ว่ามาดวลจากเพราะจระเข้เจ้า เจ้าทองฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วพานทอดถอนใจ ทั้งความปรารถนาจะได้ผู้ที่ไม่รักตอบของเจ้าสัว ทั้งความจริงชังที่ไม่ละวางในตัวแม่ของตะเภาแก้วและตะเภาทอง การเสี่ยมสอนและยุแย่ของนางเกลี้ยง เหมือนทุกคนจะมีส่วนผิดกันทั้งหมด สำหรับเรื่องราวที่เกิดมันได้แต่หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้ควรจะสิ้นสุดลงสักที คุณหญิงได้อธิบายถึงแม่ของตะเภาแก้วและตะเภาทองไว้อีกว่า เธอเป็นคนสวยเสียยิ่งกว่าฉัน ผิวงาม ตาคม จมูกโด่ง คงเพราะเช่นนั้น เจ้าสัวจึงมุ่งมาจะได้เป็นภรรยา ถึงได้ถีบฐานะตนขึ้นมา ทว่าเธอเป็นคนอารมณ์แปรปรวน รักแรง เกลียดแรง ทั้งชอบปรุงยาแปลกๆ ฉันคิดว่าตัวยาเหล่านั้นคงจะส่งผลต่ออุปนิสัยเธอไม่น้อย เจ้าทองฟังแล้วนิ่งงันไปอีก คุณหญิงเห็นว่าตัวชายหนุ่มคงจะคิดมากกับเรื่องราวที่ฟัง จึงเสไปเรื่องอื่น ว่าแต่เธอตั้งชื่อลูกว่าอะไรหรือ นักเรียงบอกว่าเด็กยังเล็กนักยังไม่ควรตั้งชื่อให้ ตอนนี้เลยเรียกแต่ไอ้แดงไปพลาง ไว้ครบขวบจึงจะเรียกชื่อจริงขอรับ ชายหนุ่มตอบ จริงสิ ถ้าจะตั้งชื่อจริง ฉันว่าใช้ชื่ออาเธอก็น่าจะเหมาะ เจ้าไกร พูดแล้วสายตาของสตรีวัยกลางคนก็มือมองเหมือนจะนึกย้อนไปถึงชายหนุ่มผิวเข้ม รูปร่างกำยำ เอาเป็นไกรทองดีไหม ใช้ชื่อเธอมาต่อท้าย จะได้ทั้งเข้มแข็งองอาจเหมือนอาเธอ มีไหวพริบและอ่อนน้อมเหมือนตัวเธอ คุณหญิงเสนอเจ้าทองได้แต่ยิ้มจิ้มไม่ได้ตอบอะไร ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงร้องเรียกดังมาจากด้านล่าง พี่ทอง พี่ทอง เจ้าของเรือนเอียงคอยิ้มหัวรู้ดีว่าเป็นเสียงผู้ใด ตะเภาทองอุ้มบุตรตัวน้อยก้าวขึ้นมาบนเรือนอาศัยว่าสองมืออุ้มลูกอยู่จึงเพียงค้อมหัวแสดงอาการเคารพคุณหญิงพุดซ้อน ขออภัยคุณหญิงดิฉันได้ยินว่าพี่ทองอยู่ที่นี่เลยมาตามเจ้าค่ะ สตรีวัยกลางคนยิ้มอ่อนพูดน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ อยู่นี่แน่เสร็จธุระแล้วล่ะ ตะเภาทองหน้าง้ำหน่อยหนึ่งขณะกำลังจะลุกจากมาพร้อมสามีคุณหญิงก็เอ่ยขึ้น อ๋อเดี๋ยวแน่ ขอฉันดูหน้าหลานสักหน่อยเถิด ตะเภาทองส่งทารกให้คุณหญิงอุ้มด้วยความทนุถนอม แม้จะไม่เคยมีลูกน้อยเป็นของตัวแต่ก็รู้วิธีปฏิบัติต่อเด็กอ่อนเป็นอย่างดี ลูกเจ้าทองยิ้มละไมให้ผู้ที่อุ้มตนราวกับจะประจบ เจ้าไกรหลานย่า คุณหญิงเรียกเด็กน้อยด้วยความเอ็นดู เจ้าไกร คนเป็นแม่ทวนย้ำด้วยความสงสัย ฉันเพิ่งเสนอกับพ่อเขาน่ะว่าน่าจะเอาชื่อเขากับอามาผสมรวมกันเป็นชื่อเด็กคนนี้ เป็นชื่อไกรทองจะได้ระลึกถึงอาจารย์ไกรไปด้วย คุณหญิงว่า ตะเภาทองมองคุณหญิงพุดซ้อนอย่างผู้หญิงด้วยกันรู้สึกได้ว่าคุณหญิงยังคงคิดถึงอาจารย์ไกรเสมอแม้จะพบเจอกันเพียงไม่นาน เจ้าค่ะ อีฉันก็ว่าดีแต่คงต้องรอให้ครบขวบปีก่อน เธอตอบรับบุตรคืนแล้วกราบลามาพร้อมผัว พี่ทองชอบไปขลุกที่เรือนคุณหญิงอยู่เรื่อยเชียว หญิงเอ่ยน้ำเสียงตัดพ้อขณะเดินกลับเรือนอน ก็คุณหญิงท่านเป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่พี่ก็ต้องแวะไปปรนนิบัติท่านสิ ผู้ผัวตอบไปตามจริง เห็นเป็นญาติผู้ใหญ่ก็แล้วไปแต่ถ้าเห็นเป็นอย่างอื่นต่อให้เป็นคุณหญิงฉันก็ไม่เกรงใจ ฝ่ายเมียเสียงแหวกขึ้นมา เอ๊ะน้องพูดอะไรอย่างนั้นคุณหญิงท่านช่วยเหลือเราตั้งมากเรื่องอะไรจะไปคิดอกุศลกับท่านล่ะ เจ้าทองเสียงดังเหมือนจะเอ็ด ก็ไม่รู้ล่ะถึงคุณหญิงท่านจะมีอายุอานามแต่ก็ยังสวยทั้งยังเป็นโสดลำพังคนเดียวฉันก็ต้องระแวงไว้ก่อนแล้วนี่ฉันมีลูกแล้วหนึ่งอีกเดี๋ยวก็จะท้องโตเสียอีกฉันก็กลัวว่าพี่จะทิ้งฉันกับลูกไป ตะเภาทองตอบน้ำเสียงเครือตาแดงๆทำท่าจะร้องไห้ เจ้าทองถอนหายใจใหญ่รู้ว่าตะเภาทองเป็นคนขี้หึง เหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องร่อนเร่ไปเรื่อยก็เพราะเมียตนเที่ยวไปเอาเรื่องพวกสาวๆที่มาตามเป็นแม่ยกจนเป็นเรื่องเป็นราวหลายครา แม่ไอ้แดงอุ้มลูกน้อยแนบอกก้าวเดินเร็วรี่ด้วยความแง่งอนจนเจ้าผัวต้องรีบเดินตามหวังจะง้อจนใกล้ถึงเรือ นางเกลี้ยงที่อยู่หุงหาอาหารเห็นอาการของทั้งสองก็รู้ว่าคงมีปากเสียงกันรีบตรงไปรับทารก โอ้โอแดงเอ้ยเดี๋ยวยายจะพาไปเดินเล่นนะ รับเด็กแล้วก็หันมาขยิบตาให้เจ้าทองหน่อยหนึ่งก่อนจะเดินผละไป นะเกลี้ยง พาเจ้าแดงไปดูลูกไม้ลูกไร่ตรงโน้นเถิดนะ ยังไม่ต้องรีบกลับดอก เจ้าทองบอกนางเกลี้ยงหัวเราะคิกคักไม่ได้ตอบอันใดด้วยรู้ดีถึงความใน ตะเภาทองทำปั้นปึ่งก้าวลงเรือแล้วนั่งหันหน้าไปเสียอีกทางเจ้าทองเข้าไปนั่งข้างๆโกรธพี่เรื่องอะไร เจ้าหนุ่มถามเสียงออดอ้อน ไม่ได้โกรธ หญิงสาวตอบน้ำเสียงเขียวไม่ทันพูดอะไรต่อผู้ผัวก็เข้ามากอด อุ๊ยพี่ทองอยู่ๆมากอดฉันทำไม ว่าแล้วสะบัดตัวแต่ไม่หลุดจากอ้อมแขนที่นับวันจะหนันแน่นกำยำครัวน้องตกเรือ เจ้าทองอ้างข้างๆคูๆใครจะไปเซ่อซ่าปานนั้น น้ำเสียงยังไม่คลายโกรธยิกแขนเสียทีหนึ่ง ข้างนอกแดดร้อนเข้าไปหลบในเรือกันเถอะ ฝ่ายผัวชักชวน แดดที่ไหนจะมาร้อนนี่มันจะค่ำอยู่แล้ว เมียแย้ง ถ้างั้นต้องรีบกางมุ้งเดี๋ยวยุงกัด ว่าแล้วก็จูงมือเมียเข้าไปหลบในประทุนเรือข้างเมียทำอิดออดแต่ก็ยอมตามเข้าไปจนได้ อุ๊ยพี่ทองทำอะไรมันจักกะจีนะ เสียงหญิงลอดมาจากในเรือ ก็พี่รักเมียพี่นี่นา ชายหนุ่มตอบ รักแล้วไปเหลือเผื่อใครอีกหรือเปล่า เสียงหญิงยังไม่คลายแง่งอน พี่รักตะเภาทองคนเดียว เจ้าผัวออดอ้อน ไม่เชื่อ อุ๊ยอย่านะพี่ทองนั่นมันของเจ้าแดงนะ ฝ่ายเมียห้ามปรามน้ำเสียงระริกระริ ฉันเป็นพ่อมันทำไมจะกินบ้างไม่ได้ คนอะไรแย่งนมลูกกิน คนที่รักน้องตะเภาทองที่สุดไงล่ะ ผู้ผัวตอบแล้วก็มีแต่เสียงหัวร่อต่อกระซิกดังลอดออกมาขณะที่ความมืดเริ่มโรยตัวเมฆครึ้มกลบแสงตะวันสุดท้ายก่อนฝนจะเริ่มโปรยปลาย แล้วเจ้าทองก็ได้พิสูจน์จนเมียรักพอใจว่าไม่ได้เก็บรักไว้ให้ใครอื่น ดึกสงัดเสียงกบเขียดร้องระงมเพราะฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อหัวค่ำจนชุ่มฉ่ำ ใบหญ้าเปียกลู่ซบใบตะเภาทองหลับพริ้มเปี่ยมสุขอยู่ในอ้อมกอดผัวไม่เหลือความระแวงสงสัย ชายหนุ่มลืมตาในความมืดหันมองเมียงามที่หลับสนิทเคียงข้าง มองเลยไปยังลูกน้อยและน้าเกลี้ยงที่นอนถัดไป สำปั้นแจวลำน้อยดูเล็กไปถนัดใจ ยกมือขวาขึ้นก่ายหน้าผากเพราะมีเรื่องให้ครุ่นคิด ครั้นจะอยู่เช่นนี้ไปวันๆคงไม่ได้เรือสำปั้นเล็กนักสำหรับผู้ใหญ่3 คน วันข้างหน้าอ้ายแดงก็จะเติบใหญ่ไหนจะลูกในท้องที่รออยู่อีก เจ้าทองสงสารเมียรักยิ่งนักเจ้าเคยเป็นคุณหนูแวดล้อมด้วยข้าทาสบริวารบัดนี้เล่าต้องมาตกระกำลำบากด้วยรักภักดีต่อมันจึงยอมหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามกันมา มีเพียงพี่เลี้ยงหนึ่งคนเป็นเพื่อนยากยามเหงา ครั้นจะคิดการขยับขยายก็ยังไม่มีลู่ทางทุกวันนี้ออกไปทำงานคนเดียวเหลือกำลังนักที่ดินสักแปลงก็ยังไม่มีเป็นของตัวหากจะขอกับคุณหญิงผู้ซ้อนนั้นคงได้อยู่แต่ให้เกรงใจนักทั้งตะเภาทองอาจจะขี้งอนขึ้นมาอีก มันคิดว่าเหตุที่ทำให้ตะเภาทองขี้หึงนักคงเพราะขาดความมั่นคงในชีวิตจึงหวังยึดฉวยไว้เพียงสามี เมื่อสามีหายไปทำงานก็ยิ่งว้าวุ่นเที่ยวตามหาอยู่เรื่อยนานเข้าก็กลายเป็นความหงุดหงิดใจ เจ้าทองขยับตัวเบาไม่ให้เมียรักตื่นเอื้อมมือไปหยิบหอกสัตโลหะที่เหน็บเอาไว้บนหลังอาวุธร้ายที่เคยเลื่องชื่อบัดนี้กลับถูกเก็บรวมไว้กับข้าวของเครื่องใช้อื่นๆราวกับเป็นเพียงสิ่งสามัญ มันค่อยย่องขึ้นมาตรงลานโล่งยืนจรดอาวุธประนมมือนึกถึงศัพท์ครูที่เคยสั่งสอนรวมทั้งผู้ที่เคยมีคุณแก่มันแล้วจึงออกร่ายรำสลัดเรื่องราวกรัดกรุ่มทิ้งไป คมหอกเหวี่ยงหวือไปในอากาศเข้มแข็งดุดันผิดกับเมื่อครั้งที่ยังเป็นเพียงเด็กน้อย นับแต่หนีจากเมืองปากยม เจ้าทองก็ครุ่นคิดถึงแต่ศึกที่เผชิญกับอ้ายชาและจระเข้เจ้ามาตลอด ครั้งนั้นมันยังเยาว์และอ่อนแอ ท่วงท่าล้วนแต่มีช่องโหว่เต็มไปหมดจึงไม่อาจสังหารจระเข้เจ้าได้ในการแทงครั้งเดียว ทั้งที่มียอดศาสตราวุธในมือ สัตว์ร้ายร่างยักษ์ผุดขึ้นมาจากมโนจิตอยู่ห่างไปไม่กี่วาชายผิวดำเนื้อตัวล่ำสันก็ผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่าเช่นกัน ต่างยืนประกบหน้าหลังคล้ายสถานการณ์ที่เจอกันในครั้งสุดท้าย เพ่งมองมายังเจ้าทองอย่างมุ่งร้ายหมายขวัญ จระเข้เจ้าเป็นฝ่ายพุ่งเข้าจู่โจมก่อนชายหนุ่มตั้งสติมั่นขยับหลบในจังหวะสุดท้ายพร้อมกับแทงหอกเข้าไปเต็มแรงทะลุเข้าไปตัดขั้วหัวใจจนสัตว์ร้ายแน่นิ่งไป อ้ายชากระโจนเข้ามาด้านหลังพยายามรวบตัวเจ้าทองไว้ แต่มันใช้เพียงด้ามหอกกระแทกเข้าหน้าแหงจนร่างหยาบใหญ่ถึงกับร่วงไป เงยหน้าสบมองด้วยสายตาเครียดแค้นเจ้าทองไม่ลังเลอีกต่อไปเสียบคมหอกแทงเข้าซอกคอ ดับชีวิตหน้าเวทนาของอ้ายชาทันที ชายหนุ่มทิ้งกายลงด้วยความเหนื่อยล้าแม้จะเพียงต่อสู้กับศัตรูในจินตนาการแต่รายละเอียดการเคลื่อนไหวทั้งหมดมันล้วนจำได้อย่างไม่บกพร่อง ชั่วหนึ่งปีที่ผ่านมานี้เจ้าทองได้สร้างภาพจำลองของสองศัตรูทุกคืนครุ่นคิดหาวิธีจะพิชิตได้อย่างหมดจดเฝ้าอุดช่องโหว่ที่เคยมีในอดีต มันคิดว่าครั้งที่เผชิญหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความตื่นกลัวทำให้ขยับหลบก่อนจะถึงจังหวะสำคัญการแทงหอกก็เชื่องช้าและไม่แม่นยำส่วนไอ้ชานั้นหากคาดเดาการเคลื่อนไหวและไม่ปล่อยใจให้ลังเลก็น่าจะพิชิตได้ไม่ยาก บัดนี้หลานอาจารย์ไกรได้ลบจุดอ่อนทั้งหมดแล้วมันเติบใหญ่ขึ้นเข้มแข็งประเปรียวมากขึ้นทั้งฝึกจิตให้สงบนิ่งแม้จะตกอยู่ในสภาวะคับขันขาดก็เพียงแต่ เจ้าทองเงยหน้ามองฟ้าที่ไร้เมฆเห็นดาวจรัสแสงลำพึงลำพันกับตัวเอง อ้ายชากับจระเข้เจ้าบัดนี้ทั้งสองอยู่ที่ไหน โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ